สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ทั้งหมด ห้า ตัว ห้า ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดชลบุรี ลูกค้าบอกเสียทั้ง ห้า ตัวเลยนะครับ แต่ผมยังไม่รู้นะว่า ตัวไหนเสียอาการอะไรบ้าง เดี๋ยวจะต้องทำการตรวจเช็คทีละตัว นะครับ แต่ลูกค้าบอกเสียทั้ง ห้า ตัวเลย ไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ เสียทีเดียว ห้า ตัว นะฮะ มี microgrid ด้วย จริงๆ microgrid เนี่ย ผมปฏิเสธลูกค้าไปหลายตัวแล้วนะ เพราะว่ามัน ไม่สะดวกในการตรวจเช็คนะครับ อย่างสาย เอ ซี มาแบบเนี้ยนะ ผมไม่มีสายในการทดลอง มันจะลำบาก ลำบากในการตรวจเช็คมากนะครับ ก็เลย microgrid แบบนี้ผมปฏิเสธลูกค้าไปหลายตัวแล้ว อันนี้ลูกค้า เขาส่งมาใส่เนี่ย อ่า ใส่มาด้วยก็ ส่งมาแล้วเดี๋ยวทำการตรวจเช็ค อ่า ตรวจซ่อมให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าจะส่งมาอย่างเดียวบางทีผมไม่รับนะ พวก microgrid แบบเนี้ย ทีนี้เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวไว้เช็คทีหลังเลย เพราะว่ามันไม่มีสาย เอ ซี นะครับ ก็เดี๋ยวเช็คสี่ตัวนี้ก่อน อ่า อ่ะ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวลองเสียบไฟ เอ ซี เข้านะ ไอ้ตัวนี้ไม่มีหลอดไฟตัวนี้มี อ่า จะเห็นว่ามีหลอดไฟสีน้ำเงินติดอยู่นะ ด้านใน แต่ว่าหลอดไฟมันมันพับลงไปด้านล่างเลย แสดงว่าเครื่อง อ่า ลูกค้าน่าจะถอด ไฟสีน้ำเงิน เอ ซี กิดติดตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ติดนะครับ อันนี้ เอ ซี ก็เข้า ตัวนี้ เอ ซี ก็ อ่ะ อันนี้ก็ติดนะ อ่ะ ก็ ลองตัวนี้ตัวแรก อ่า ตัวนี้เป็นตัวแรกเลย นะครับ อ่า ตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับ ลูกค้าบอกเสียตั้งห้าตัวมันไม่น่าเสียนะ ผมว่าดีไม่ดีอาจจะไม่เสียเลยก็ได้ เนี่ย เห็นไหมครับ เครื่องสามารถรันได้ อ่ะ อันนี้ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ อ่า รันได้ แต่ว่า ไม่มีกำลังวัตต์ออกเลย อ่า อันนี้ตัวแรกนะ เครื่องรันได้แต่วัตต์ไม่ออก นี่นะครับ เป็นศูนย์วัตต์ อ่า อันนี้อาการของตัวที่หนึ่ง เครื่องรันได้แต่วัตต์ไม่ออก อ่ะโอเค อันนี้ตัวที่หนึ่งอาการเป็น ตามนี้เนาะอ่ะมาอีกตัวหนึ่ง ตัวที่สอง ไล่เช็คไปทีละตัวเลยนะครับ ตัวที่สองเครื่องรันได้ นี่นะครับ วัตต์ออกปกติ เครื่องรันได้ผลิตไฟออกมาปกตินะครับสำหรับตัวที่สองนี้ อันนี้ผมก็ถามลูกค้าเขาว่าเขาเช็คดีแล้วเครื่องไม่รันไอ้เครื่องรันไม่ได้บางตัวเปิดไม่ติดบางตัวไม่รัน แต่ว่าตัวนี้มีปัญหา ตัวที่หนึ่งมีปัญหาแต่ตัวที่สองเนี่ยทำงานปกตินะครับ อ่ะตัวที่สอง มาตัวที่สาม ตัวที่สาม ตัวที่สามพอจ่ายไฟ เข้ามา พัดลมตัวเครื่องหมุนเลย อ่าไม่รู้ว่าระบบพัดลมมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ส่วนตัวนี้ตัวนี้ไม่เสียแต่ตัวนี้ ตัวนี้รันได้เหมือนกันแต่ว่าพอเปิดสวิตช์ปั๊บพัดลมทำงานเลย เครื่องผลิตไฟออกมาปกติ อ่าตัวที่สามไม่เสียนะ แต่มีปัญหาในเรื่องของพัดลมพอเปิดสวิตช์พัดลมหมุนเลยแต่เครื่องผลิตไฟได้ปกติตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็รันได้อ่ะผ่านไปไปตัวที่สี่ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ก็รันได้ นี่นะครับผลิตไฟออกมา ปกติ อ่า สรุปว่า เครื่องรันรันได้ทุกตัวมีปัญหาตัวนี้ตัวเดียวคือตัวนี้ รันได้แต่ว่าไม่มีการผลิตไฟนะครับส่วนที่เหลือรันได้ปกติ จะมีปัญหาตัวนี้คือเปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมทำงานเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวลูกค้าดูคลิปแล้วลองดูนะว่าระบบของลูกค้ามีปัญหาอะไร ที่บอกว่าเครื่องมีปัญหาทั้งหมด คือเครื่อง สามตัวเนี้ยทำงานได้ปกติ ตัวนี้มีปัญหาคือเปิดสวิตช์พัดลมพัดลมหมุนเลย แต่ว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการรัน คือเครื่องรันได้ปกติทั้งสามตัว นะครับ สามตัวนี้รันได้ปกติ ตัวนี้รันได้แต่ไม่ผลิตไฟ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวต้องต้องหา ต้องต้องทำยังไงต้อง มันไม่มีสายรองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีทดลอง ผมคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทดลองตัวนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวหาสายมาต่อก่อน อาจจะได้รู้ว่า ทั้งห้าตัวเนี่ยมันมีปัญหาตัวไหนบ้างนะครับ ตัว microgrid จ่ายไฟ ดี ซี เข้ามาเครื่อง เปิดติดอยู่นะครับ แต่ว่าตรงบริเวณฟิว เอ ซี ตรงนี้ อ่าฟิวฟิวขาด มีรอยอ่ามีรอยฟิวขาดอยู่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีปัญหาอยู่ทางฝั่ง เอ ซี ไม่มั่นใจว่า MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี น่าจะช็อตหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องตรวจเช็คเดี๋ยวเดี๋ยวแกะตรวจเช็คดูสำหรับตัวนี้นะ ก็เท่ากับว่าตัวที่เสียนะครับ มี อ่า microgrid มีตัวนี้ ตัวนี้ไม่รู้ว่ารุ่นกี่วัตต์นะ มันเล็กกว่าตัวพันวัตต์นะ มันสั้นๆกว่า มีตัวนี้ นะครับสองตัว ตัวนี้ รันได้แต่ไม่ผลิตไฟ รันได้แต่ไม่ผลิตไฟ ตัวนี้ฟิว เอ ซี ขาดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีปัญหาในส่วนของพัดลม พอเปิดสวิตช์เครื่องปุ๊บพัดลมทำงานเลย น่าจะมีปัญหาในส่วนของวงจรควบคุมพัดลม นะส่วนสองตัวนี้ปกติ คือตัวพันวัตต์เนี่ยพันวัตต์หรือพัน เท่าไหร่ไม่รู้นะ น่าจะพันวัตต์นะมองไม่เห็น อ่าหนึ่งพันวัตต์ทั้งสามตัวนะ อ่าสามารถรันได้นะนะ สามารถรันได้ปกติทั้งสามตัวเนี้ย เพียงแต่ว่าตัวนี้ระบบควบคุมพัดลมมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวผมจัดการ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ถอดออกมาแล้วนะฮะ microgrid ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวถอดเช็คดูว่า MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ช็อตหรือเปล่านะครับ microgrid ตัวนี้เคยผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ อ่าอันนี้ MOSFET ที่เคยเปลี่ยนมานะ ก็ MOSFET ที่เปลี่ยนมาที่เคยผ่านการซ่อมที่เคยเปลี่ยนมาเนี่ยช็อตนะครับทั้งสองตัวเลย ในตำแหน่งนี้นะ ก็ ส่วนสองตัวเนี้ยน่าจะเป็นของเดิมนะ อ่า สองตัวนี้ไม่ช็อตช็อตสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยน MOSFET นะ แล้วก็ รู้สึกว่าครั้งก่อนที่ซ่อมมา ช่างไม่ได้ล้างบอร์ดมาแล้วมันมีคราบฟลักซ์ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET ล้างบอร์ดแล้วลอง อ่าเปลี่ยนฟิวส์ด้วยนะฟิวส์ขาดเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะกลับมา run ได้หรือเปล่าเนาะ ครับก็เปลี่ยน MOSFET สองตัวและฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ จ่ายไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่อง วัดสัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ทั้งสี่ตัว นี่นะครับสัญญาณ ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ปกติทั้งสี่ตัวแล้ว ครับสัญญาณ มาแล้วนะฮะก็เดี๋ยว ทดทดลองรัน เบื้องต้นดู ว่าตัวเครื่องสามารถรันได้หรือเปล่า อ่าตัวเครื่องสามารถรันได้แล้วนะครับ แต่รู้สึกว่ากำลังวัตต์ ปกติหรือเปล่าเหมือนไม่ปกติอ๋อน่าจะปกติอยู่ ลองดูว่าถึงร้อยวัตต์หรือเปล่า อ่าโอเคกำลังวัตต์ได้ที่ร้อยวัตต์นะครับผม limit กระแสไว้ที่สามแอมป์ แสดงว่า ตอนนี้ตัวเครื่องทำงานปกติแล้วนะครับ กระแสทาง ดี ซี ผม limit ไว้สามแอมป์จะได้อยู่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์เนี่ยครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวจากการประกอบ แล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆดูเพราะว่ามันมีสามเครื่อง ที่จะต้องแก้ไขเนาะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวก็เดี๋ยวรวบรัดตัดตอนหน่อย ครับก็ประกอบตัวบอร์ดเข้ากับตัวเคสแล้วเดี๋ยวต้อง test ไปเปลือยแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าผมเอาสายไฟเนี่ยสาย เอ ซี มาบัดกรีเข้าตรงนี้นะถ้าเดี๋ยวประกอบแล้วมันจะ test ไม่ได้ ก็เดี๋ยวลองที่กำลังวัตต์สูงๆ เอาสักกี่แอมป์ก่อนดีสักสิบแอมป์ก่อน สิบแอมป์ ดี ซี อ่าดูว่า จะผลิตไฟออกมาได้ปกติไหม อ่ะ ลืมจ่ายไฟ เอ ซี จ่ายไฟ เอ ซี เข้ามา อ่ะโอเค เริ่มรัน อยู่กระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์ กระแส ดี ซี อยู่ที่ สิบ แอมป์ น่าจะได้อยู่สักราวๆสามร้อยกว่าๆไม่รู้ว่าตัวนี้สเปคเท่าไหร่เนาะผมก็ไม่ได้ดู สเปคตัวเครื่อง สเปคตัวเครื่องอยู่ที่ เอ่อ ก็บอก maximum input พันวัตต์ โอ้พันวัตต์เลยทีเดียวนะตัวนิดเดียว เอาจริงแล้ว ไม่ได้เนาะไม่น่าได้พันวัตต์ เพราะว่ามันระบายความร้อน มันไม่มีพัดลมระบายความร้อน จริงสเปคนี้น่าจะหกร้อยวัตต์เนาะเท่าที่ผมเคยซ่อมมา อ่ะตอนนี้รันขึ้นไปสองร้อยกว่าวัตต์แล้ว ตัวฟิวตัวฟิวผมเอาฟิวอ่าแบบนี้มาใส่นะ เนื่องจากว่าฟิว เอส เอ็ม ดี ของผมมันหมดนะครับ ก็เลยเอาฟิวตัวเนี้ย มาใส่ ก็ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะ อ่า แล้วฟิว เอส เอ็ม ดี มันจะเป็นฟิวตัวที่แปะปริ้นตัวขาวๆนะครับ อ่ะสิบแอมป์แล้วนะฮะ ประมาณสามร้อยกว่าวัตต์ นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มกระแสขึ้นมาอีก สิบสี่แอมป์ประมาณสี่ร้อย ประมาณสักสี่ร้อยกว่าวัตต์ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อย ประมาณนี้นะครับสี่ร้อยกว่าๆที่สิบสี่แอมป์ โอเค ตัวเครื่องทำงานได้ปกติ เนี่ยฮะอยู่ราวสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ ก็ ตัวนี้นะครับ อาการ ก็คือ error ไม่รันเนาะเพราะว่ามี MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ เปลี่ยน MOSFET สองตัว เปลี่ยนฟิวส์ ตัวเครื่องกลับมารันทำงานได้ปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวประกอบ อ่าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวมา เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวพัดลมตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้มันก็น่าจะเสียหายไม่เยอะ เพราะว่า ตัวเครื่องทำงานปกติ แต่พัดลม เปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมหมุนเลยอ่ะ เดี๋ยวประกอบตัวนี้แล้วก็มาลุยตัวนี้ ตัวนี้นะครับเมื่อเปิดสวิตช์ พัดลมจะทำงานทันที จากการตรวจเช็คนะครับ ก็ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวนี้ช็อตนะฮะ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวนี้นะช็อตแค่ตัวเดียวส่วนตัวนี้ปกติจะมีสองตัวนะครับหนึ่งทรานซิสเตอร์ต่อพัดลมหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้ควบคุมพัดลมตัวนี้ ส่วนตัวนี้ควบคุมพัดลมตัวนี้ ที่มันช็อตเนี่ย ผมคาดว่าลูกค้าน่าจะจ้ำสายไฟจากพัดลมตัวนี้เอาไปจ่ายพัดลมภายนอกนะครับซึ่ง ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเนี่ย มันจ่ายคือมันรับกระแสได้น้อยนะ เขาออกแบบมาหนึ่งตัวต่อหนึ่งพัดลมนะครับมันจะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเราจ้ำพัดลมมาต่อพ่วงหลายๆตัวเนี่ย คือมันจะ ต้องจ่ายกระแสให้พัดลมตัวอื่นด้วยนะครับมันก็จะรับไม่ไหว เลยทำให้มันช็อตนะครับเพราะฉะนั้นทรานซิสเตอร์คุมพัดลมในตัวเครื่องอ่าพัดลมในตัวเครื่องเนี่ยเราอย่าจ้ำเอาพัดลมอ่าจ้ำเอาไปจ่ายพัดลมข้างนอกนะมันจะทำให้ทรานซิสเตอร์พังนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เปิดสวิตช์ อ่าพัดลมอ่าเปิดสวิตช์เครื่องนะฮะพัดลมไม่ไม่หมุนแล้ว นะครับ อ่าพัดลมจะหมุนก็ต่อเมื่อมีความร้อนนะเดี๋ยวทดลอง ให้ดูนะครับ เครื่องรันแล้วเดี๋ยวผมจะเอาหัวแรงจี้ที่ตัว เซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ อ่ะนี่นะครับ เมื่อเอาหัวแรงจี้เนี่ยพัดลมก็จะทำงาน นะฮะ แต่มันทำงานแป๊บเดียวนะเพราะว่า ความร้อน คือมันไม่ได้ร้อนจริงๆเราไปบังคับให้มันร้อนนะครับคือเอาหัวแรงไปจี้มัน นี่นะครับ โอเคนะทำงานปกติทั้งสองตัว ก็เครื่องนี้นะครับ เปิดสวิตช์แล้วพัดลมหมุนเลย ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเสียนะครับตัวเครื่องเนี่ยจากที่ดูแล้วน่าจะ เหมือนเคยถอดมาเนาะ พอดูแล้วมีการทาซิลิโคนระบายความร้อนช่วยระบายความร้อนมาใหม่ นะฮะไม่รู้ว่าถอดซ่อมอะไรเนาะ นะครับก็โอเคเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้ เปิดสวิตช์แล้วพัดลมทำงานเลย ก็ เดี๋ยวประกอบคืน ก็เหลือตัวนี้ รันได้แต่ไม่ผลิตไฟนะตัวนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ Op Amp หรือเปล่ายังไม่มั่นใจ นะครับเดี๋ยวมาลุยตัวนี้กันต่อ ตัวนี้นะครับอาการ คือเครื่องรันได้แต่ไม่มีการผลิตไฟออกมา ก็เปิดฝาออกมาทำการตรวจเช็ค พบว่าตรงจุดเนี้ยนะครับ มีลายปริ้นช็อตจนขาดเลยนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่า มันช็อตอะไรนะตรงนี้ต้องถอดต้องถอดบอร์ดออกมาแต่ โอ้โห ดูจากสภาพซิลิโคนแล้ว ทามาเยอะเกินนะซิลิโคนขาวๆ ถอดออกมานี่ซิลิโคนแบบนี้ค่อนข้างเลอะนะถ้าเลอะแล้วเช็ดออกยากด้วย อันนี้ลูกค้าน่า น่าจะ น่าจะถอดแล้วทาเอง มากกว่าเพราะว่าลูกค้าดัดแปลงตัวเครื่องเนาะเจาะรูพวกนี้ ติดพัดลมเจาะรู อ่าจริงๆแล้ว อ่าเครื่องเนี่ย เขาถูกออกแบบมา อ่าคำนวณมาแล้วนะว่าการระบายความร้อน อ่า โดยพัดลมของตัวเครื่องเนี่ยสามารถระบายได้เพียงพอ บางครั้งเราไปเจาะรูเพิ่มเติมอะไรประมาณเนี้ยนะอาจจะมันอาจจะทำให้การระบายความร้อนแย่ลงก็ได้นะครับ เนี่ยลูกค้าเจาะมา คือมันไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นอาจจะแย่ลงก็ได้นะครับเพราะว่า เขาคำนวณมาแล้วว่าการระบายความร้อนเป็นอุโมงค์ลม คือดูดลมเข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งนะครับ เมื่อเราไปเจาะรูแบบนี้นะครับ การไหลเวียนของลมมันก็เปลี่ยนไปเพราะว่ามันมีรูเพิ่มขึ้น อาจจะระบายความร้อนได้แย่ลงก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นเดิมๆดีที่สุดนะฮะ เราไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรมั้ง นะเดิมๆจะดีที่สุดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการติดพัดลมเพิ่มก็ติดภายนอกแบบนี้โอเค นะ เดี๋ยวผมจัดการถอดตัวบอร์ดออกมาครับตัวนี้ เพื่อตรวจเช็คดูว่าไอ้ที่มันช็อตจนลายปริ้นขาดเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะ ครับก็ลายปริ้น อ่าขาด อ่าขาดทางด้านนี้เนาะ แต่ว่ามันขาดจนถึง อ่า โคนขามอสเฟตเลยไม่สามารถที่จะต่อทางด้านใต้ได้ ผมก็เลยต้อง มาจ้ำทางฝั่งนี้นะครับ ลายปริ้นจะออกจากไดโอดตัวนี้ขากลางแล้วก็มาเข้าที่ ขากลางของ มอสเฟตตัวนี้นะครับ อ่าก็ จัดการจ้ำทางฝั่งนี้ ลายปริ้นตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นลายปริ้น ทางไฟ ดี ซี High Volt นะที่ออกจากภาค converter นะฮะจะเป็นไฟสามร้อยกว่าโวลต์ที่ออกจากภาค converter แล้ววิ่งมาเข้าที่ MOSFET ตัวนี้นะครับ ซึ่ง บริเวณ MOSFET ตัวนี้จะมี Zener Diode สิบสองโวลต์ตัวนี้ช็อตอยู่ก็อาจจะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ลาย ตัว line print มันขาดนะ นะครับเพราะ Zener Diode ช็อตก็เกิดการ overload นะฮะ อาจจะไฟ เอ ซี กับ ดี ซี วิ่งชนกัน ก็เลยทำให้ line print มันขาดนะครับ ตัวเครื่องเนาะลูกค้าทำมาอันนี้น่าจะลูกค้าทำเองแหละ คือเอาซิลิโคน คือถอดตัวบอร์ดออกมาเพื่อเจาะรูพวกนี้นะ แล้วก็ทาซิลิโคนเยอะเกินนะครับทำให้มันมันเลอะ คือ ลำบากต่อคนซ่อมลำบากมากๆจับตรงไหนก็เลอะไปหมด ซิลิโคน เป็นซิลิโคนขาวๆแบบนี้นะฮะติดมือก็เช็ดไม่ออก นะครับติดเสื้อผ้านี่ยิ่งแล้วเลย ผมต้องแนะนำเพื่อนๆท่านอื่นเนาะ อ่าถ้าซื้อมาใช้งานไม่ต้องไปเจาะนะรูพวกนี้นะครับ มันอาจจะระบายความร้อนได้แย่ลงก็ได้ถ้าเราไปเจาะเพิ่มเพราะว่าการออกแบบเนี่ยเขาน่าจะคิดคำนวณมาดีแล้วนะครับว่าการระบายความร้อนแบบนี้ดีที่สุดถ้าเราไปเจาะเพิ่มการให้ มันมีรู ที่ลมสามารถเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้การระบายความร้อนแย่ลงก็ได้อันนี้ลูกค้าเจาะนะ และอย่างหนึ่งเสียของด้วยนะครับ ถ้าใช้เองไม่คิดจะขายก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติอนาคตเราซื้อรุ่นใหญ่กว่านี้มานะครับ คิดจะขายต่ออย่างเงี้ยมันจะเสียราคานะฮะเพราะว่า ตัวเครื่องมีสภาพอย่างเงี้ย คนที่จะซื้อต่อไปเนี่ยก็ต้องคิดหนักหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวมาทดลองรันดูเนาะ ว่าตัวเครื่องจะรันได้หรือเปล่า เอาตัวเครื่องมันรันได้อยู่แล้วเนาะไม่ใช่ว่าจะรันได้หรือเปล่าตัวเครื่องมันรันได้แต่ว่าไม่ผลิตไม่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 ผลิตไฟนะ คือรันได้แต่ว่า ไม่มีการผลิตไฟ นะครับก็ดูว่าอันนี้จะมีการผลิตไฟออกหรือเปล่าเมื่อต่อลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าโอเคเครื่องรันมีการผลิตไฟออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะประมาณหนึ่งร้อยวัตต์ ผม limit กระแสไว้ที่สามแอมป์ ได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยวัตต์ อ่าแสดงว่า ตัวเครื่องผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ ก็สาเหตุเกิดจาก line print ขาด แล้วก็ซีเนอร์ไดโอดหนึ่งตัวช็อตนะสำหรับเครื่องนี้ ก็ซีเนอร์ตัวนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าช็อตได้ยังไง ก็อาจจะเป็นความผิดพลาดหรืออาจจะเป็นพวกเศษอลูมิเนียมพวกนี้นะที่ลูกค้าเจาะเนี่ย เพราะว่าตอนผมเปิดฝาออกมามันมีเศษอลูมิเนียมชิ้นเล็กๆด้วยอยู่ในบนบอร์ดเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะ ว่าเศษอลูมิเนียมพวกนี้มันอาจจะหลุดมาแล้วทำให้มันเกิดการช็อตนะครับ อ่ะเดี๋ยวประกอบเครื่องนะ แล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆ อ่ะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆที่กระแส สิบแปด แอมป์ ถ้าตัว grid tie ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆหกร้อยวัตต์ ตอนนี้เริ่ม run แล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ หกร้อยหกวัตต์แล้วดูอีกรอบหนึ่ง หกร้อยสิบสามวัตต์ ก็โอเคนะครับ ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติแล้ว อ่ะครับก็เสร็จเรียบร้อย มาสรุปงานซ่อมนะครับ มี ตัวนี้ Micro Grid Tie Inverter อาการ Error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตนะครับ แล้วก็ฟิวส์ขาดสายอ่า MOSFET ทางฝั่ง Inverter ช็อตสองตัวนะครับฟิวส์ขาด ตัวนี้ อาการ run ได้แต่ไม่มีกำลังวัตต์ออก นะครับ run ได้แต่ไม่ผลิตไฟ สาเหตุมาจาก line print ขาดนะครับ line print ช็อตจนขาด แล้วก็มีซีเนอร์ไดโอดที่ MOSFET ช็อตหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ อาการ เมื่อเปิดสวิตช์พัดลมทำงานในทันที พัดลมหมุนทันทีเมื่อเปิดสวิตช์นะครับ สาเหตุมาจาก ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตหนึ่งตัว นะครับก็แก้ไข เปลี่ยนทรานซิสเตอร์คุมพัดลมใหม่ ก็ พัดลมกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ ส่วนสองตัวนี้ ไม่เสียนะครับสองตัวนี้ทำงานได้ปกติ คือ สามตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม เครื่องทำงานได้ปกติ ตัวนี้มีปัญหาแค่ในส่วนของพัดลมแต่ว่าในการทำงานในการ run สามารถ run ทำงานได้ปกติสามตัวนี้นะครับ ที่เสียหาย หนักๆมีอยู่แค่สองตัวนี้นะครับ ก็ทีนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าเครื่องเสียหมดทุกตัวเลย นะครับ เครื่องเสียหมดทุกตัวเลย อันนี้ลูกค้าต้องเช็คระบบของลูกค้าแล้ว นะ เพราะว่าเครื่องมันเสียจริงๆเนี่ยมีแค่สองตัวที่เสียที่มันรันไม่ได้ที่มันผลิตไฟไม่ได้มีแค่สองตัว สองตัวนี้ส่วนสามตัวนี้ทำงานได้ปกตินะครับ แค่ตัวนี้พัดลมผิดปกติหน่อยเดียวนะ ทีนี้ลูกค้าบอกรันไม่ได้สักตัวเลยในจำนวนห้าตัวเนี้ย แสดงว่าระบบ บ้านลูกค้ามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งต้องลองไปเช็คดู นะครับต้องลองไปเช็คดู ตอนนี้ทั้งห้าตัว ได้รับการซ่อมแซมแก้ไข จนสามารถทำงานได้ปกติทั้งห้าตัวแล้ว ถ้าลูกค้าเอากลับไป ห้าตัวนี้ถ้าเอาไปต่อแล้วไม่รันเลยสักตัว ลูกค้า ไล่เช็คระบบของลูกค้าดูให้ดีนะครับว่าระบบ ของลูกค้ามีปัญหาในส่วนไหนไฟ ดี ซี ปกติไหมไฟ เอ ซี ปกติไหมนะครับ อาจจะมีปัญหาตรงจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ